สวัสดีครับพี่น้องครับพบพ้อกันครับกับช่อง YouTube โซล่า กีต้าร์หวานครับ พี่น้องเบิ่งรอบรอบๆนะครับ ตอนนี้ไฟดับนะครับ ฝนจิตกครับไฟดับนะครับ เห็นแสงไฟนี่คือไฟโซลาร์เซลล์นะครับ เป็นไฟโซลาร์เซลล์ที่ติดไว้นะครับ ตอนนี้ผมนั่งอยู่ครัวครับ วันนี้พี่น้องครับมานี่ครับ ผมสิพา <coughs> พี่น้องครับ คันพี่น้องบ่มีไฟฉายนะครับ หรือว่าบ่มีสิ่งที่เฮ็ดให้ได้ให้มีแสงสว่างนะครับ แต่พี่น้องมีข้าวนะครับ มีข้าวมีแก้ว มีคัตเติ้ลบัดนะครับ เฮาเฮ็ดจั่งซี้เลยครับ เฮาก็เติมข้าวใส่แก้วไป เต็มแก้วนะครับ แบบนี้เลย เฮาก็เอาคัตเติ้ลบัดนะครับ เสียบใส่ลงไปนะครับ เสียบไปแบบนี้เลย จากนั้นครับ เฮาใส่น้ำ น้ำเปล่าเฮานี่แหละ ใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไปเลย ประมาณจัก 70% นะครับ จากนั้นใส่น้ำมันนะครับ เดี๋ยวใส่น้ำเพิ่มจักหน่อยก่อนนะครับ จะเป็นตะเกียงนะครับ นี่เลยนะครับ ใส่น้ำมันลงไป นี่เป็นความรู้นะครับ สามารถเฮ็ดได้นะครับ พี่น้อง คันผู้ใดบ่มีโคมไฟ บ่มีเทียนนะครับ แต่ว่าอยู่บ้านเฮามีข้าว มีน้ำมันที่เหลืออยู่นะครับ สามารถเฮ็ดได้นะครับพี่น้อง ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวผมสิไปจุดไฟมาใส่ก่อนนะครับ แต่มาแล้ว มาแล้วนะครับ ไฟแช็กก็บ่มีพี่น้อง อันนี้ตอนใส่น้ำผมเฮ็ด ตอนผมใส่น้ำที่แรกอะ น้ำมันถืกคัตเติ้ลบัดก่อนนะครับ มันก็เลยเป็นแบบนี้นะครับ ติดยากจักหน่อยครับพี่น้อง ติดบ่น้อ อ้าว สว่างบ่ครับพี่น้อง เอ๊ะ <laughs> คือว่าติดอ่ะ ที่แรกอะผมใส่ คัตเตอร์บัตลงไปอะมันถือน้ำก่อน